สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปแรกของข้าวนะคะ ข้าวขอเริ่มต้นด้วยสิ่งแรกที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ควรทำแล้วก็ควรฝึกเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ในการที่เราจะเริ่มออกกำลังกายค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังคิดว่าจะเริ่มออกกำลังกาย แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นด้วยวิธีไหนนะคะ เรามาเริ่มไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวกันนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญมากๆเลยในร่างกายของเรานะคะ จนบางคนเนี่ยบางทีอาจจะลืมไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบมองไม่เห็นนะคะ มันอยู่ข้างในนะคะ เหมือนกับเวลาที่เราจะปลูกบ้านแล้วก็เราต้องลงเสาเข็ม ถ้าเกิดเสาเข็มของบ้านเรามันไม่แข็งแรงเนี่ย มันก็จะทำให้บ้านเราเนี่ยไม่แข็งแรงตามไปด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมาฝึกแกนกลางลำตัวกันให้แข็งแรงก่อนนะคะ เพื่อที่ให้การออกกำลังกายในท่าต่อๆไป ในกล้ามเนื้อส่วนต่อๆไปเนี่ยมีประสิทธิภาพตามไปด้วยค่ะท่าแรกนะคะก็คือ Cat Camel ค่ะ เราจะมาฝึกความมั่นคงและความพร้อมในการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็จะช่วยยืดหยุ่นนะคะ ให้กล้ามเนื้อหลังส่วนล่างด้วย นั่นรวมไปถึง core muscle ด้วยแกนกลางลำตัวค่ะ
วางแขนให้ตรงกับข้อหัวไหล่นะคะ และขาตรงกับข้อสะโพกนะคะ เราจะหายใจเข้าโก่งหลังขึ้นแล้วหมุนข้อสะโพกเข้าพร้อมก้มหัว หายใจออกแอนหลัง บิดข้อสะโพกออกและเงยหัว นะคะ ทำสลับกัน อ่ะ อันนี้หายใจออกเงยหัว บิดข้อสะโพกออก หายใจเข้าโก่งหลัง บิดข้อสะโพกเข้าก้มหัวค่ะ ค่ะ เราจะทำนะคะ ก้มและเงยนะคะ เท่ากับหนึ่งครั้งนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ ต่อหนึ่งเซตค่ะ เราก็จะพักกันประมาณหนึ่งนาทีได้เลยนะคะ
สำหรับท่า planking นะคะ ผู้ที่เริ่มฝึกเนี่ยควรฝึกเพียง สามสิบ วินาทีก่อนนะคะ เพราะว่า สามสิบ วินาทีเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ เพราะว่าถ้ามันมากกว่านั้นเนี่ยมันเกิดการอ่อนล้านะคะ กล้ามเนื้อก็จะไม่โฟกัส เราก็จะไม่โฟกัสที่ที่เรากำลังฝึกอยู่นะคะ พอเราแข็งแรงเนี่ยเราก็ค่อยเพิ่มเวลาไปนะคะ เป็น สี่สิบ สี่สิบห้า หนึ่งนาทีแล้วแต่ความแข็งแรงค่ะ
เรามาฝึกแกนกลางลำตัวกันนะคะ วิธีการนะคะ นอนคว่ำกับเสื่อแบบนี้เลยนะคะ แขนนะคะจะตรงกับข้อหัวไหล่ของเราค่ะ ส่วนเท้านะคะเราปักกับพื้นแบบนี้เลย ความกว้างขนาดเท่าช่วงหัวไหล่เราค่ะ หัวเข่าให้ลอยขึ้นจากพื้นค่ะ ขมิบก้นเกร็งแกนกลางลำตัวค่ะ จากนั้นดันตัวขึ้นไปค่ะ ไม่ต่ำเกินไปและไม่ตูดโด่งเกินไปนะคะ เราจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ไหล่ไม่ตกลงไปแบบนี้นะคะ ล็อกสะบักเอาไว้ค่ะ เกร็งค้างไว้นะคะ เกร็งแกนกลาง ขมิบก้น เกร็งหน้าท้อง หายใจเข้าออกนะคะ ตลอดเวลานะคะ อย่ากั้นหายใจนะคะ ค้างไว้ค่ะ ประมาณ สามสิบ วินาทีพอนะคะ สำหรับในช่วงแรกที่เราฝึกค่ะ
อ่าเรา planking แล้วนะคะ เราก็ต้อง side plank กันค่ะ ท่านี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับสาวๆนะคะ เราจะทำซ้ายแล้วก็ขวาเท่ากับหนึ่งเซตนะคะ ทั้งหมดสามเซตค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยท้องด้านข้างแล้วก็เลขสิบเอ็ดที่สาวๆทุกคนอยากมีค่ะ
วางแขนให้ตรงกับข้อหัวไหล่ของเรานะคะ ดันตัวขึ้นไปชูมือขึ้นนะคะ การวางเท้านะคะ ถ้าวางแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นมาหน่อย เพิ่มความยากค่ะ เราก็จะวางแบบนี้นะคะ เกร็งท้องเอาไว้นะคะ หายใจเข้าออกตลอดนะคะ ทำแบบนี้นะคะ สามสิบ วินาทีค่ะ
ท่าต่อไปนะคะเป็นท่า bird dog ค่ะ เรามาปรับความสมดุลสร้างความแข็งแรง ให้กับแกนกลางลำตัวหน้าท้องนะคะ แล้วก็หลังกันนะคะ
แขนนะคะตรงกับข้อหัวไหล่นะคะ ขาตรงกับข้อสะโพกนะคะ อยู่ในลักษณะนี้นะคะ หลังนะคะจะไม่แอ่นนะคะ หลังตรงเกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ หายใจเข้าก่อนค่ะ หลังจากนั้นหายใจออกพร้อมยกขาซ้ายและแขนขวาขึ้นพร้อมกันนะคะ หายใจเข้า หายใจออกตอนยกขึ้นนะคะ สลับกันค่ะ รักษาแนวกระดูกสันหลังให้ตรงเอาไว้นะคะ สลับกันนะคะ หายใจเข้าตอนลง หายใจออกตอนขึ้นนะคะ ทำแบบนี้นะคะ สลับกันซ้ายขวาเท่ากับหนึ่งค่ะ สิบครั้งค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้สี่ท่าง่ายๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สาวๆสามารถฝึกได้ทุกวันเลยนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน เราควรจะฝึกพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ก็คือการฝึกแกนกลางลำตัวก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะข้าวขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่คิดจะเริ่มออกกำลังกาย หรือว่าออกกำลังกายอยู่แล้วรู้สึกว่าหมดไฟนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่มนุษย์ควรทำในทุกๆวันนะคะ เราก็ไม่ต้องทำทุกวันก็ได้ ไม่ต้องทำให้มันมากจนเกินไปก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ควรทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยไม่สามารถใช้เงินทองหาซื้อได้นะคะ เราต้องทำเองนะคะ เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ ข้าวทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ค่ะ You Go Girl ต้องงี้สิเพื่อนสาว